เดีนยวไโกูแปดที่สามด้วยเบนมีนาครั้งที่แปดที่เสองหรืทีบัตรรมจักรวาวัตุตเอวเมสตังเอกังรมะยามะ,ะตปะัปปัฏฐยาวิหานติถิมภะเนมิทะเยนะอะปะโกภะวะบันถะวิกวเกยปิกขวะมันตาตาตาตเตนสวิกเอวเมตตังอิกพางรสมะยาวะ so anidanyo khohi no kamoni kado ha so anadittho yo tayani ya anidyo kho sukho anariyo anayi khohi de de vi khe ni kho antena anubha kamma pacimamati ubhava dharatena lambutana rakkaniya nana ganeya abhiyaya กตมาจารสาพิคเวมจิมาปฏิภาภะทากเทนะพิสมุตตาละนียาะคนานียะย่าปยะสรมบญรรย่านิพนย่าธมบติปิยะเมว่านิโยอัตถาริโกโศยานิทางสัมมาทิสสัมมาลภสัมมาวัชสัมมามันสัมมาชีวสัมมาปัยโมสัมมาติสัมมาสมาธิแยังขาพิคเวมจิมาปฏิภาะทากเตนะพิสมุตาจละคนยาะคานียะอนยาปิยยะสัม นังภิกขเวทุกขาอัตยาติปิทุกขํอลัพฺเปทุกขํมลายํปิทุกขาโสอตฺถิปยฺยภาทุกขาโธมมสฺสปยาสาปิทุกขาทํปิเยอิทปโยโอทุกโขปิเยอิทปโยโอทุกโขยํปิยนะอามติติปิขาทุกขายํกิเตนบทฺทานํกาทุกขาอิธํโขวนํภิกขเวทุกขา อทางโคปันนพิกเวทุการนิโรตโตนิสัตย์โยจะเตว่าหนาต่ายกอาเสัตยิธิญาณที่ขอพอใจโยพาติคอนนี้ปันาปันโยอีทางโคปันนพิกเวทุการนิโรธากรมีดีปฏิปปาที่สัตจัง ุจักุ้ที่านังต้ทปัญญาต้ทีวิชาต้าที่อัลโกตท้ที่ตังโกอานีทังทุกขารทีสัจตริญญาจะมีิกเวปุเพนะนุตเตตุเม่สุจักุงที่านังต้ทปัญญาททีวิชาต้าที่อัลโกโอที่ตังโกอานีทังทุกขารที่สัจญาจมีิกเวปุเปนะนุสเตตุเม่สุจักุงท้ี่านังต้าทปัญญาตทีวิชาต้าที่อัลโกโอท้าที่ั ธมะสุจากคุณทายานังาที่ัญาทิชาทาี่าโก้าทีตังโกานีังกาสมุทยยังติเมิกเวบุเนนุเตตมุจคุ้าทยานังทาี่ัญาทวิชาทมทอานโกะตาตังคกานีทังทกาสมุทัยะยปานติเปิเวบุเบนะนุเตเตุมสุจาุมทิยานังท้ทีปัญญาต้ิชาที่อากโอะ้ที่ีทั

อภิสมาทุกขานิโรธะสัมมิญญีปะริยายะเตนิโอบะเยบุเปนะโตจัพพุงนะติยานังทะติปัญญาทะติฉาตะติหะโรโกรธะติธัมโคปะหานีทั้งทุกขานิโรธะสัมมิญญีปะริยายะเตนะเอวะบุเปนะโตเปนะโตจัพพุงนะติยานังทะติปัญญาทะติฉาตะติหะโรโกรธะติธัมโคอานีทั้งทุกขานิโรธะสัมมิญญีปะริยายะเตนะเอวะบุเปนะโตเปนะโตธัมเมโตจัพพุง သောတိယာနာသတိဗဒာသတိສາသတိယာလောကောသတိယာကိဝတေပေပိခဝေိပိမေသုတုသုတေသေစုေသေရေနိမိဒီဝတ္ထာဘဝကံရဒုထံဝါအနနာငှာသုတနာဟောတိနေဝါဘုရဟံနုကေခဝေထထေကေရိုကေံကေနေသန္တံကာယံသာဇေစေတေဝါ จโตจะโคเมพิกเวเมตุตัุเสตตุเวันติวะนเานระยังาุนัน้นตัุางุตพิกวยโเกโลเกโเกนยาะจานักเวุสานัตรงสมอนที่อุติงในันาเมสุนาวุตติอุปอุปาเมวิมุติอายันมติอาติตาติธานิทุนันทาวติ อิทั้งวโวจากวาตมานี้จากะกิยาวิคุบันโตบางสิาวนนี้ถึันพะกามัสิกะยามรเนยะตงโตกรันยันตาเรวิชาทางวันตทีะที่ังริทังันทังวิโตันติะิกะตวาวาเมอเเฮเรเวในรุงเรทมก็ทาเนนาติยาตัเนเจุตลมาตรกังว่าทางอัมบาวติยาะนตัเนอาบมุนววา เวาวนเเวทังเดวะนางสัุาคคุมหาลาจิกาเดวะพระสาวาเอสุงสัาลาจิกานางเวะนางสัตวาลาดวาเดวาสัตุนาเวสุงเวาานางเดวะนางสัาญมาเดวาสัตุนาเวศาเวสุงะนางเดวะนางสัตาจุตตาเดวาสัตุนาเวสุ้งเนังเดวะนางสัทาิมาลตีเดวาสัตุนาาเวสุงมา